คำพูดเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้เมื่อไหร่กตามที่คุณพูดอะไรให้มันติดปากคาพูดมันจะจูนกับสมองคําพูดกับสมองเพราะมันจูนกันนะคะประจุบวกประจุลบมันทํางานคู่กันหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าคําพูดปากกาส์วาจาปากกาสีนะคะทําไมถึงเป็นปากกาส์เพราะเราพูดซ้าๆซ้าๆซ้าๆจนคําพูดนั้นมันเป็นปากกาสิ ทุกคนคะพลังคําพูดเราเหนือทุกสิ่งเลยเพราะเราพูดจนมันเป็นวาจาประกาศิิครูพูดตลอดเลยค่ะว่าครูเป็นคนเก่งสวยและรวยมากมีสมองอัจฉรยิยะมีสติปัญญาดีเป็นเลิศมีสมองพันล้านหมื่นล้านมีสมองมหาเศรษฐีทุกคนเชื่อไหมคําพูดของครูติดปากทั้งตอนจะนอนทั้งตอนตื่นทั้งตอนเข้าห้องน้าทั้งทุกอิริยาบถที่นึกขึ้นได้เราจะพูดหรือเห็นกระจกปุ๊บครูจะพูดทันทีโอ้โหวันนี้สวยนะเนี่ย สวยมากคุณดีมากทุกคนเห็นไหมยิ่งนับวันคูย,ยิ่งหุนดีเฮ้ยคูหุ่นดีมากครู่สวยมากมาก็เพราะครูจูนตัวเองทุกวันเลยอ่ะทุกคนหน้าท้องแบนเรียบหน้าท้องแบนเรียบฉันสวยมากฉันเก่งฉันมีสติปัญญาดีเป็นเลิศครูแต่ไม่ตําหนิตัวเองเลยไม่ว่าใดๆทั้งสิ้นเมื่อไหร่ที่ครูค่ะรู้สึกว่าครวปวดหัวครูจะบอกว่าผ่อนคลายสบายสบายยิ้มน,นะคะผ่อนคลายสบายสบายผ่อนคลายสบายสบาย ทุกคนแป๊บเดียวค่ะเราจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายสบายๆเพราะฉะนั้นคําพูดทาเขียนหรือคอําอวยพรหูครูค่ะมาจากการกรองก่อนทุกครั้งเลยนะคะจะกรองก่อนเสมอหรือการพูดหรือการเจราจาเพราะฉะนั้นค่ะดูชีวิตครูเป็นหลักว่าทําไมครูดีขึ้นทุกมิติเพราะการพูดต้องตรองก่อนแล้วต้องดูด้วยนะว่าสิ่งที่เราพูดโอเคนะคาพูดนี้มันเป็นลบเราไม่พูดเราใส่คําบวกตีแทนไปอย่างนี้ค่ะมีคําว่าจนเราไม่ชอบจนเราไม่ใส่คําว่าจน เหมือนเราสอนลูกใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะเงินมันหายากทุกคนฟังนะถ้าเราบอกลูกเราว่าใช้เงินประหยัดประหยัดนะลูกแล้วลูกจะรวยอ่ะโอเคเด็กจะรู้จักประหยัดแล้วเด็กจะรวยหาเงินถ้าเราไปสอนลูกว่าประหยัดประหยัดหน่อยนะเงินมันหายากยิ่งทุกวันนี้ดูนีข้าวยากหมากแพงรับเต็มเต็มตั้งแต่เรื่องให้ลูกอดอดอยากอยากประหยัดดิลูกมันตีความไปแล้วว่าอดอดอยากอยากข้าวยากหมากแพงหาเงินยากเด็กมันเอาสิ่งนี้ไปใส่ไว้ในหัว มันจะยังไม่ออกผลตอนนี้ทุกคนมันจะไปออกผลตอนเด็กเริ่มมีความคิดนะคะเด็กก็จะตีประมวลผลตามสมองของเด็กว่าจนข้าวยากหมักแพงเงินหายากเด็กจะไม่รวยเด็กจะต่อยอดไม่เป็นแต่ถึงแม้วันนี้เขาจะไม่รับฟังสิ่งที่เราพูดเราจงพูดด้วยวาจาประกาศิทธ์ค่ะสมมุติวันนี้ครูห้ามคุณอย่าเห็นช้างดํานะห้ามเห็นช้างดํานะอยา่ยาอยา่าอย่าอย่าเห็นช้างดําเด็ดขาดตอนนี้ช้างดําเต็มหัวพวกคุณเลย เห็นไหมอย่านะทุกคนขอร้องอย่าเห็นช้างดํานะอย่าเห็นช้างดําอย่าให้สมองเห็นช้างดําตอนนี้พวกคุณกําลังจะมองช้างดําค่ะในสมองของคุณจะมีช้างดําเต็มหัวไปหมดนั่นคือสมองของคุณประมวลผลไม่ได้ค่ะว่าอย่าคืออะไรรู้แค่ว่าช้างดําช้างดําช้างดํดาเพราะฉะนั้นทุกคนนี่คือพลังคําพูดที่ครูเอามาให้คุณมันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์จริงๆนะคะวันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อครูแต่คุณเจอแบบครูแล้วคุณจะรู้